สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจากดราก้อนบอลนะฮะจากภาคซูเปอร์นั่นเองกับตัว Clear Rich นะฮะซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่2ของร้านก็คือเบจิต้านั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเป็นยังไงอันนี้คือเป็นหน้ากล่องนะครับอันนี้ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ ตัวข้างในนะครับอันนี้กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะแยกมีมันช่องแยกอันนี้มีถุงหนึ่งนะเป็นเคลียร์ แล้วก็มีอีกถุงหนึ่งมาให้ มันเป็นช่องแยกให้แบบนี้แล้วนะฮะนี่ อันนี้ก็จะมีอีกถุงหนึ่งเป็นหัวมาให้นะฮะมี3ถุงนะตัวนี้มีหัวมีฐานแล้วก็ มีตัวมาให้แบบนี้นี่ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า ตัวเบนะฮะอันนี้เนี่ยจะมาเป็นตัวกึ่ง ตัวจะไม่ได้ใสนะฮะแต่ว่า ตัวรองเท้าเนี่ยจะดูเหมือนเคลียร์ใส ตัวชุดก็คือจะดูเป็นเหมือนใสๆให้แต่ว่าตัวกางเกงไอ้ทรงสีดำเนี่ย มันจะเป็นเหมือนตัวทึบมาให้นะฮะ ซึ่งมันก็จะไล่เงาออกฟ้าๆให้ที่ชุดแบบตามร่องตามอะไรทั้งหมดเลย นี่ เห็นไหมฮะตัวชุดก็คือจะไล่จะไฮไลท์สีฟ้าๆ นะเข้าไปที่ชุดด้วยเหมือนกันนะฮะพวกถุงมือ นะพวกตัวรองเท้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวใสนะฮะตัวรองเท้าตัวเกาะตัวถุงมือ มันจะเป็นตัวใสๆให้นะฮะแล้วก็ส่วนหัวนะครับมันจะเป็นตัวผมฟ้าเหมือนตัวโกคูเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนผมสีใสมาให้เหมือนกัน นี่ อันนี้ตาเขาจะมองเป็นด้านข้างแบบนี้มานะฮะถ้าดูตรงๆจะเป็นตาเหล่ <laughs> อันนี้ดูด้านข้างอย่างนี้นี่แล้วก็จะมีเป็นส่วนของก้อนค้ำ ตัวก้อนค้ำก็จะเป็นสี ฟ้าอ่อนมาให้แบบนี้นะฮะนี่ ชึบนี่มาจะลองประกอบดูแล้วกัน อันนี้เขาจะยืนเหมือน เป็นแบบถ้าไม่ใช้ก้อนค้ำ เหมือนจะยืนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ หรือพื้นไม่เรียบผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าใส่ก้อนค้ำแล้วกันนี่ชุบ นะครับ มาให้เราหมุนให้ดูอีกทีดีกว่า ชุบ นี่ฮะรายละเอียดก็คือจะประมาณนี้เลยนี่ ถือว่าสวยอีกตัวหนึ่งนะเบจิต้าเนี่ยทำออกมาค่อนข้างโอเคเลย นี่ คือเคลิสผมว่าเป็นอีกลายที่น่าเล่นนะฮะคือมัน ไม่ได้แบบเป็นโมเดลแบบธรรมดามันดูมีแบบมิติอะไรเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะฮะซึ่งความสูงเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่21เซนนะฮะ จากนี่ถึงปลายผม อยู่ประมาณ21เซนก็ถือว่าไซส์เนี่ย ก็ค่อนข้างโอเคด้วยนะฮะ บวกกับมันไม่ต้องใช้ฐานกลมๆที่เอาไว้ค้ำแบบใหญ่ๆไม่เปลืองที่ด้วย นี่มันจะโยกนิดหนึ่งนะ <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะฮะกับตัว Dragon Ball Super Clearis กับตัว Vegeta นั่นเองฮะถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ